สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำขนมเปียกปูนมันม่วงกะทิสดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เนื้อนุ่มละมุนลิ้นมากๆเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะใช้เป็นมันม่วงนึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ 230 กรัม ตามด้วยหางกะทิค่ะ อยู่ที่ 500 ml นะคะ เราก็จะนำมันม่วงของเราค่ะนำมาปั่นนะคะ แล้วก็ผสมกะทิลงไป แล้วก็นำไปปั่นให้ละเอียดค่ะ โอเค อันนี้นะคะ เราก็ปั่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการผสมแป้งค่ะ เราใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่ 80 กรัม แป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ผสมแป้งให้เข้ากันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ อยู่ที่ 100 กรัม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ อยู่ที่ 80 กรัมค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชา หัวกะทิค่ะ อยู่ที่ 250 ml นะคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะนวดแป้งแล้วก็น้ำตาลนะคะ ให้ละลายดีก่อนค่ะ กะทินะคะ เราก็ค่อยๆทยอยใส่ลงไปนะคะ ค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำหัวกะทิที่เหลือนะคะ ใส่ให้หมดเลย แล้วก็จะตามด้วยน้ำเปล่าอยู่ที่ 125 ml ค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นำมากรองด้วยกระชอนตาถี่1ครั้งค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมันม่วงนะคะ ที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะใส่ไปให้หมดเลยนะคะ แล้วเราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็นำไปกวนนะคะ แล้วก็นำเปียกปูนของเรานะคะ มาตั้งไฟกวนให้เปียกปูนของเราสุกค่ะ เราจะกวนด้วยไฟอ่อนนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะสุกแล้วก็ใสแล้วก็เงาขึ้นค่ะ เวลากวนนะคะ เราก็กวนไปทางเดียวกันค่ะ กวนให้ถึงก้นหม้อนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้ติดก้นหม้อได้ค่ะ พอแป้งเริ่มข้นแล้วนะคะ แล้วก็กวนด้วยความเร็วค่ะ แป้งของเราก็จะได้มีความเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ใสขึ้นเร็วค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ขนมเปียกปูนมันม่วงของเราก็ได้ที่แล้วค่ะ แป้งก็จะมีความใสแล้วก็เงาแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็เงาได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมาใส่ถ้วยเป็นพลาสติกแบบนี้นะคะ แอดใช้ถ้วยพลาสติกขนาดอยู่ที่ 5 ออนซ์ค่ะ แล้วก็จะใส่ประมาณเศษ3/4ของถ้วย หรือว่าประมาณครึ่งถ้วยก็ได้นะคะ ตามชอบแล้วก็ตามสะดวกเลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้เราก็พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัวกะทิสำหรับราดตัวขนมกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวน้ำกะทินะคะ เราก็ใช้หัวกะทิค่ะอยู่ที่ 400 ml ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยเกลือป่นนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชา คนให้เกลือแล้วก็แป้งนะคะ เข้ากันได้ดีก่อนค่ะ จากนั้นเราก็นำมาตั้งไฟต้มให้กะทิเดือดเล็กน้อยค่ะ พอกะทิเดือดเล็กน้อยแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำงาค่ะ เป็นงาขาวคั่วนะคะ ประมาณสัก2ช้อนนะคะ แล้วก็ตามด้วยงาดำค่ะ ประมาณ2ช้อนโต๊ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็คั่วให้งาสีเหลืองแล้วก็หอมค่ะ โอเค อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำกะทิค่ะ นำมาราดใส่ตัวขนมเปียกปูนของเราเลยนะคะ กะทินะคะก็ตามชอบเลยค่ะ ปริมาณเยอะน้อยก็แล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วยงาขาวแล้วก็งาดำคั่วค่ะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมเปียกปูนมันม่วงกะทิสดของแอดค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูค่ะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเสกฟู้ดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ